มันจะมีภาษาอังกฤษอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็จะมีคนค้นหาอยู่ตลอดเวลาก็คือคำว่าจัดฟันภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงนะครับ โดยเฉพาะสมัยนี้เนี่ยมีทั้งการจัดฟันแบบใส การจัดฟันแบบเหล็กใช่ไหม แล้วในภาษาอังกฤษเนี่ยมันพูดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปลุยสถานที่จริงกันเลยนะครับ ลุยคลินิกจัดฟันจริง ๆ กันเลย เพื่อที่จะไปรู้จักคำพูดแล้วก็ประโยคภาษาอังกฤษต่างๆ เกี่ยวกับการจัดฟันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าการจัดฟันแบบเหล็ก แล้วก็การจัดฟันแบบใสเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งในแง่ของภาษาอังกฤษแล้วก็การจัดฟันแบบจริง ๆ คลินิกที่ผมมาวันนี้นะครับ คือคลินิก Smile Signature สาขาสยามสแควร์นะครับ ที่นี่เนี่ยเขาเป็นคลินิกที่ได้รางวัล Diamond Invisalign Provider นะครับ ซึ่งเป็นคลินิกที่มีคุณหมอจัดฟันเฉพาะทางของ Invisalign เนี่ยประจำอยู่ทุกๆ สาขาเลยนะครับ พูดถึงคุณหมอในทางจัดฟันเนี่ยก็จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ สาม คำด้วยกันนะครับ ก็คือคำว่า doctor dentist ง่ายๆเลยถ้าเราบอกว่าเราจะไปหาหมอฟันเนี่ยเราก็จะพูดว่า I'm going to see the dentist อ่าเราจะใช้คำว่า dentist นะครับที่แปลว่าทันตแพทย์นะครับ เหมือนเราบอกว่าเราไปหาหมอฟันในภาษาอังกฤษนั่นแหละนะครับคำว่า dentist ก็แปลว่าหมอฟันนะครับ ส่วนคำยาวๆคำนี้นะครับ orthodontist นะครับ ก็จะแปลว่า หมอเฉพาะทางจัดฟัน ซึ่งอีกคำหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือคำว่าการจัดฟันนะครับ orthodontic ส่วนถ้าเราอยากจะเรียกคุณหมอเฉยๆนะครับ เราก็เรียกว่าด็อกเตอร์นะครับ อย่างเช่นคุณหมอที่ผมคุยอยู่ด้วยตอนนี้ก็คือด็อกเตอร์หนูแบบนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุณหมอหนูเนี่ยดูแลดีมากๆนะครับ แล้วก็ให้คำปรึกษาในการดูแลฟัน แล้วก็วางแผนการจัดฟันให้ผมเป็นอย่างดีเลย ทีนี้ขั้นตอนแรกของการที่เราจะจัดฟันนะครับ ไม่ว่าจะจัดแบบใหม่เลย หรือว่าจะเปลี่ยนจากจัดเหล็ก ไปเป็นแบบจัดใส Invisalign เหมือนผมเนี่ย ก็จะมีขั้นตอนแรกที่คุณหมอจะต้องทำนั่นก็คือการวินิจฉัยหรือว่าตรวจช่องปากของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า diagnosis แปลว่าการวินิจฉัยโรคนะครับ ก็คือใช้ได้ทั้งการวินิจฉัยช่องปากของเราแบบนี้ หรือการวินิจฉัยโรคอื่น ๆ ที่โรงพยาบาลได้เลย ซึ่งขั้นตอนของการ diagnosis หรือการวินิจฉัยเนี่ย ก็จะทำให้คุณหมอได้เห็นช่องปากของเราได้ดูว่าเราจะสามารถจัดฟันแบบไหนยังไงได้บ้างนะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปคุณหมอก็จะส่งผมไปที่ X-ray scan หรือที่เราเรียกทับศัพท์ว่า X-ray ในภาษาไทยนั่นแหละ จริง ๆ แล้วมันคือการสแกนนะครับ ส่วน X-ray เนี่ยคือรังสีที่เขาเอามาใช้ในการสแกน พอ X-ray scan เสร็จแล้วนะครับ คุณหมอก็จะมาวางแผนการจัดฟันของเราเบื้องต้นให้นะครับ ซึ่งก็จะบอกว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง จะมีการอุดฟันตรงไหน เราจะต้องถอนฟัน ผ่าฟันคุดอะไรยังไงบ้างนะครับ ที่ในภาษาไทยเราเรียกว่าเคลียร์ช่องปากนะครับ แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าเคลียร์ช่องปากไม่ได้มีคำตรงตัว ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกเจาะจงไปแต่ละอย่างเลย อย่างเช่นขูดหินปูน เราก็จะเรียกว่า teeth cleaning นะครับ คือง่ายๆ คือเป็นการทำความสะอาดฟัน หรือการถอนฟัน tooth extraction หรือว่าอุดฟันเราก็จะเรียกว่า filling นะครับ ซึ่งคำว่า filling จำง่ายๆก็คือคำว่าการเติมเต็ม ก็คือการเติมอะไรเข้าไปในฟันที่มันมีรูให้มันเต็มนะครับ คือ filling ส่วนอีกคำหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆที่คนจัดฟันเนี่ยจะต้องได้ทำแน่ๆ ก็คือการถอนฟันคุดหรือว่าผ่าฟันคุดนะครับ ฟันคุดภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า wisdom teeth ซึ่งของผมในรอบนี้เนี่ยไม่ต้องถอนหรือว่าผ่าฟันคุดนะครับ เพราะว่าถอนแล้วก็ผ่าไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะจัดฟันแบบเหล็กนะครับ <laughs> และในการจัดฟันนะครับก็จะมีขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะจัดฟันแบบเหล็ก หรือว่าจัดฟันแบบใสนะครับ ก็คือการพิมพ์ฟันนั่นเองคือการที่คุณหมอเนี่ยทำแบบจำลองฟันของเรา เพื่อที่คุณหมอจะได้เอาไปดู แล้วก็วางแผนว่าจะเคลื่อนฟันจะขยับฟันเราไปยังไง ถ้าเป็นการจัดฟันแบบเหล็กปกตินะครับ ก็จะเป็นการพิมพ์ฟันในภาษาอังกฤษ เราจะเรียกว่า impression แต่สำหรับการจัดฟันแบบใส Invisalign ของที่นี่นะครับ ก็จะดีหน่อยที่เขาจะมีเครื่อง ทรี ดี Scan ที่ชื่อว่า iTero นะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Digital Imaging คือการสร้างภาพดิจิตอลแบบ สาม มิติของฟันเราขึ้นมาเลย โดยที่เราไม่ต้องทรมานกับขั้นตอนของการพิมพ์ฟันแบบเดิมอีกต่อไปแล้ว แค่คุณหมอเอาเครื่องสแกนเข้าไปในปาก แล้วก็จับวนๆๆๆๆคุณหมอก็จะได้ภาพ สาม มิติของช่องปากของฟันเราออกมาเรียบร้อยเลยนะครับ ทีนี้พอคุณหมอได้ภาพ สาม มิติ หรือว่าแบบจำลองฟันของเราไปแล้วเนี่ย คุณหมอก็จะเอาไปวางแผนการรักษาใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเป็นการจัดฟันแบบ Invisalign ก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราจะต้องมานั่งคุย แล้วก็มาดูกับคุณหมออีกทีหนึ่งก็คือ treatment plan คือแผนการรักษาของคุณหมอนั่นเอง ซึ่งปกติการจัดฟันแบบเหล็กเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นแผนการรักษาของคุณหมอใช่ไหมครับ แต่การจัดฟันแบบ Invisalign เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคุณหมอจะขยับฟันเราไปยังไง จะเคลื่อนฟันเราไปยังไง แล้วสุดท้ายพอจัดฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยฟันเราจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับ ซึ่งถ้าเรายังไม่พอใจเราอยากจะปรับตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับ เราก็สามารถ request หรือว่าขอคุณหมอไปได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ฟันออกมาเป็นแบบนี้ อยากมีเขี้ยวอย่างนี้ อยากได้ฟันกระต่ายหรืออะไร ก็บอกคุณหมอให้คุณหมอทำแผนการรักษาออกมาให้เราดูอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะ confirm ในการเริ่มขั้นตอนการจัดฟันของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะได้เห็นว่าแบบอุ้ยเสร็จแล้วฟันของเราจะสวยขนาดนี้เลยเหรอ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอยใช่ไหมครับ ก็คือการใส่เหล็กจัดฟัน หรือว่าการใส่เทรจัดฟันแบบใสนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นการจัดฟันแบบเหล็กเนี่ย เราก็จะเรียกว่า putting on braces นะครับ ซึ่งคำว่า braces นะครับ คือเครื่องมือจัดฟันนะครับ ซึ่งคำนี้นะครับ เราก็เอาไปใช้สำหรับการพูดว่า ฉันจัดฟัน I have braces อ่าคือฉันมีเครื่องมือจัดฟันนั่นแหละ หรือก่อนที่เราจะไปจัดฟัน ถ้าเราอยากจะบอกเพื่อนว่า พรุ่งนี้ฉันจะไปจัดฟัน เราก็บอกไปเลยว่า I will have braces tomorrow ซึ่งในภาษาอังกฤษเขาพูดกันแบบนี้นะครับ เขาจะไม่ได้มีคำศัพท์เฉพาะว่าจัดฟันนะครับ เขาจะบอกว่า I am wearing braces หรือ I have braces ฉันกำลังใส่เครื่องมือจัดฟัน หรือฉันมีเครื่องมือจัดฟันอยู่นั่นเอง ส่วนไอ้ตัวเหล็กตุ่มๆที่ติดอยู่กับฟันแต่ละซี่ของเรานะครับ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า brackets นะครับ แล้วก็ลวดที่ใช้ในการจัดในการเคลื่อนฟันของเรา เราก็จะเรียกง่ายๆว่า wire wire นะครับ ซึ่งพอรวมกันมันก็คือ braces นั่นเอง ส่วนการจัดฟันแบบใสแน่นอนว่ามันไม่มี brackets แล้วก็ wire อยู่ในปากของเรานะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องมือจัดฟันแบบใสเนี่ยเราจะเรียกว่า clear aligner trays หรือ invisible aligner ก็แปลง่ายๆว่าเครื่องมือจัดเรียงฟันแบบเคลียร์แบบมองไม่เห็นนั่นเอง ซึ่งคำนี้นะครับก็คือที่มาของชื่อแบรนด์ Invisalign นั่นเองนะครับ เป็นการผสมระหว่างคำว่า invisible กับ aligners นะครับ เป็น Invisalign ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้มี invisible aligners อยู่ในปากเรียบร้อยนะครับ I am wearing invisible aligner หรือถ้าเราจัดฟันกับ Invisalign เราก็พูดไปเลยว่า I am wearing Invisalign ซึ่งผมขอบอกเลยว่าจากการเปลี่ยนจัดฟันแบบเหล็กมาเป็นจัดฟันแบบ Invisalign เนี่ยมันดีมากๆนะครับ มันเป็นอะไรที่โล่งปากมาก แล้วก็ไม่มีปัญหาของการโดนเหล็กทิ่มเหล็กแทง แล้วก็ความเจ็บปวดในการจัดฟันเนี่ยก็จะน้อยกว่ามากๆนะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายของการจัดฟันนะครับที่ไม่ได้อยู่ในคลิปที่ผมยังไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ายังจัดไม่เสร็จก็คือการ wearing retainer นั่นเองนะครับ ซึ่งคำว่า retainer ก็คือเครื่องมือคงสภาพฟันนะครับคำว่า retain ก็คือทำให้มันอยู่เหมือนเดิมนะครับ retainer ก็คือสิ่งที่ทำให้มันอยู่เหมือนเดิม คือการที่เราจัดฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฟันเราสวยแล้วใส่ retainer ใส่เครื่องมือคงสภาพไว้ให้ฟันมันยังสวยอยู่แบบนั้นตลอดไป แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณดรหนูนะครับแล้วก็คลินิกทำฟัน Smile Signature สาขาสยามสแควร์นะครับที่ได้ดูแลแล้วก็ให้บริการการจัดฟัน Invisalign ของผมในครั้งนี้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งถ้าใครที่อยากจัดฟันแบบใส Invisalign แบบผมนะครับก็ติดต่อไปได้ที่ ไลน์ at Smile Signature นะครับสามารถสอบถามพี่ๆแอดมินแชทเข้าไปปรึกษาแล้วก็สอบถามสาขาใกล้บ้าน แล้วก็นัดเข้าไปปรึกษาคุณหมอ เพื่อที่จะประเมินการจัดฟันของเราได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมแลคต้ากับ UNFOX English ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ See you again next time. บ๊ายบาย.